สำหรับในส่วนของทิปทิปโปรแกรม SolidWorks ในส่วนของตัว Weldment นะครับ เราสามารถนะครับที่จะสร้างนะครับในส่วนของตัวรูปร่างหรือเป็นลักษณะของตัว Weldment Profile นะครับ อย่างเช่นผมลองให้ดูตัวอย่างของตัว Profile ที่เกิดขึ้นจากตัวนี้นะครับ เราสามารถสร้างขึ้นมาเป็นของเราเองได้นะครับ ตาม มาตรฐานหรือ standard ที่เรา ต้องการนะครับ แล้วก็ add เข้ามาใช้ในงานในส่วนของตัว Structure Member ได้นะครับ ขั้นตอนนะครับเรา new เอกสารนะครับ part ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราลองเขียนโปรไฟล์ที่เราต้องการขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นผมลองเลือกในส่วนของตัวรูปร่างที่ต้องการลักษณะนี้อย่างครับ นี่นะครับ ผมก็เขียนมาสักสอง สล็อตนะครับ จากนั้นกด นะครับปิดสเก็ตไปนะครับ ผมได้โปรไฟล์ที่ต้องการนะครับ ให้ผม select ที่สเก็ตหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นไปที่เมนูไฟล์นะครับ save as นะครับ เลือกชนิด save as type นะครับ เป็นในส่วนของตัวนามสกุล lib face part นะครับ จากนั้นผมเอาไปวางเอาไว้ที่ตำแหน่งโฟลเดอร์ที่ต้องการนะครับ อย่างเช่นผมวางเอาไว้ใน My Standard หนึ่งนะครับ จากนั้นผมสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมารองรับมาเก็บเอาไว้ อย่างเช่นผมบอกว่าเป็น เป็น slot type นะครับ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นผมก็เก็บไฟล์ตัวนี้นะครับ ไฟล์ name ที่ชื่อว่าหนึ่งนะครับ ตัว หนึ่งคูณสองนะครับ เก็บเอาไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ เซฟเก็บไปนะครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือหลังจากที่เราเซฟเป็นนามสกุลของ Weldment Profile แล้วเนี่ยนะครับ จะมีสัญลักษณ์นะครับ สีเขียวๆห้อยนะครับ ที่สเก็ตแล้วก็เป็น ลักษณะของ Library ตัวนี้นะครับ ผม กลับไปที่งานของเรานะครับ ผมจะเรียกใช้งานในส่วนของตัว Structure Member นะครับ ดังนั้นในส่วนของตัว Standard เนี่ย เราเข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ My Standard หนึ่ง จากนั้นในส่วนของ Type เนี่ยครับ เราจะปรากฏ โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมารองรับอย่างเช่นตัว Slot Type แล้วก็ในส่วนของ Size เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ Profile ของเรานะครับ อย่างเช่นผมลอง select นะครับ รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เราก็ได้ในส่วนของตัว Weldment Profile ของเรามาใช้งานนะครับ